กระตุ้นการท่องเที่ยวเที่ยวเมืองรองนะครับ เที่ยวเมืองรองโดยแบ่งออกเป็นเป็นห้าโครงการด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับห้าโครงการด้วยกันก็คือโครงการแรกนะครับ ก็คือถ้าคุณไปเที่ยวเมืองรองนะครับ แล้วเราไปกินไปใช้ไปนอนโรงแรม ใบเสร็จที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับ สามารถเก็บเอาไว้เนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่า โควต้าคนละ
อืม
สองหมื่น นะครับ ก็คือว่า
อ๋อ
ถ้าเราไปเที่ยวเมืองรองอย่างเช่น
ได้เยอะ
สมมุติว่าเมืองรองอย่างศรีสะเกษอุบลอย่างเงี้ยเมืองรอง
ค่ะ
นะครับ คุณโบไปเที่ยว คุณใหม่ไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
เก็บใบเสร็จไว้ได้สองหมื่น สองหมื่นแล้วเอามาลดหย่อนภาษีได้สามหมื่น
อ๋อ โอ้โฮอันนี้จูงใจมาก
นะครับหนึ่งจุดห้าเท่านะครับ
ๆค่ะ
แต่ทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดนิดนึง คือใบเสร็จเนี่ยมันต้องแบ่ง มันต้องแบ่งคือมันต้องเป็นใบเสร็จที่มีใบกำกับภาษีเนาะ ก็คือเป็นเป็นเป็นเต็มรูปแบบ
ค่ะ อะฮะ
นะครับ หนึ่งหมื่นแรกเนี่ยเป็นแบบไหนก็ได้ เขาจะเขียนเป็นกระดาษให้ เขาจะให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทแรก
ค่ะ
คือเป็นใบเสร็จใบเสร็จใบที่เป็นใบกำกับภาษีแบบไหนก็ได้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อ๋อเป็นแบบว่า cash ใบเสร็จแบบ cash receipt อย่างงี้ก็ได้เหรอคะ?
ส่วน อืม ใช่ใช่ใช่ส่วนส่วนหมื่นที่สองต้องเป็น
ค่ะ
e e e tax อย่างเดียวต้องเป็นดิจิตอลอย่างเดียว
อาค่ะ
อืม
ต้องอยู่ในระบบดิจิตอลอย่างเดียวนะครับ ก็จะลดได้สองหมื่นบาทนะครับ อันนี้สำหรับบุคคลธรรมดาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวเมืองหลัก
อืม ค่ะ
เที่ยวเมืองหลักอย่างเช่น กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ต
พัทยา
ชลบุรีใช่ไหม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะลดหย่อนได้หนึ่งเท่า ก็คือ
น้อยกว่า
กินสองหมื่นใช้เที่ยวสองหมื่นก็ลดได้สองหมื่น
ลดหย่อนได้สองหมื่น
อืม
อ๋อ โอเค
นะครับ อันนี้ก็คือก็คืออาเที่ยวเมืองรอง
อืม
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออ่า corporate นะครับ corporate ก็คือบริษัท
บริษัทที่จะจัด
นิติ
ทริปพนักงาน
นิติบุคคล นิติบุคคลถ้าเกิดว่าพาพนักงานออกไปสัมมนา
อืม
ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ออกไปสัมมนาต่างจังหวัด ลดหย่อนภาษีได้ ถ้าไปเมืองรองลดหย่อนภาษีได้สองสองเท่า
อืม
อืม เยอะกว่าอีก
ไม่จำกัดยอดนะครับ
ค่ะ
ลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
อา
ส่วนถ้าไปเที่ยวเมืองหลักนะครับ ถ้าไปสัมมนาในเมืองหลัก ลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเท่า
โอ้ อันนี้น่าสนใจมาก
แต่ต้องเดินทางนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจัดประชุมอยู่อยู่ที่บริษัทแล้วก็มาเบิกไม่ใช่นะครับ
ฮะ
คือต้องเดินทางแต่เลือกเอาว่าจะเดินทางไปไปเมืองหลักหรือเมืองรอง ถ้าเมืองรองได้สองเท่า ถ้าเมืองหลักได้หนึ่งจุดห้าเท่า
อืม วิธีการก็คือเก็บใบเสร็จมา
นะครับ
อย่างงี้เหรอคะ คือถ้าเห็นว่าเป็นใบเสร็จที่พัก
ใช่
แบบนี้ก็จะใช้ได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าของบริษัทเนี่ยต้องเป็นต้องเป็นรูปแบบใบเสร็จดิจิตอลอย่างเดียวนะครับ
อืม
ต้องเป็น e
อืม
e e tax receipt อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
คือคือแบบเป็นกระดาษไม่ได้ นอกจากว่าค่าเช่ารถค่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่มีบริษัทใหญ่ๆออกไปกำกับให้อย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ได้ประกอบ
อา
อืม
อืม
เบิกได้ตั้งแต่ค่าเดินทางนะครับ ค่าเช่ารถนะครับ ค่าที่พักค่าอาหารค่าเบรก เบิกได้หมด
อืม
นะครับเอามาลดหย่อนภาษีได้หมดนะครับ
อันนี้เริ่มได้เป็นช่วงเวลาเท่าไรเหรอคะ?
อันนี้คือนโยบายที่สอง ใช้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ยี่สิบเก้าตุลาถึงสิบห้าธันวาคม
อา
ระยะเวลาจะเหมือนกับเริ่มใช้พร้อมกันกับคนละครึ่ง พลัสครับ